พี่น้องมันสิเป็นวิดีโอสั้นได้อยู่บ่จักหน่อย เบิ่งผักแหน่ คันเฮาเอาไว้เทิงห้างบ่งามเด้อค่ะ หดน้ำอยู่กับบ่งาม ย่อนตายลงหมดบางที บัดเทื่อเอาลงมาใส่ขี้ดินบัดทีนี้ เขียวปลื้ดขึ้น สองกระถางนั่นก็คือจั่งบ่มีหยัง เอาลงมาตั้งดินโลด เกิดขึ้นมาเสยค่ะ แตกหน่อขึ้นมาเสยสาบลาบคือหน่อกล้านี่ โอ้ ธรรมชาติผักหญ้าคือกันเนาะ คือกันกับคนเนาะ อยากอยู่ในดิน ถ้าอยู่ในดิน ดินมัน อุณหภูมิดินดูดขึ้น ก็เลยเกิดขึ้นมา นี่แหละเขาว่าดินน้ำลมไฟ บ่ว่าแต่พืชผัก บ่ว่าแต่สัตว์ บ่ว่าแต่คน อยู่กับดินน้ำลมไฟหมด จั่งซี้ล่ะเพื่อนๆ ถ่ายคลิปสั้นให้เพื่อนเบิ่ง วิดีโอมันเต็มก็เลย ลองเด้นี่ สิได้พอสามนาทีบ่บุนี่ หั้นน่ะ ขนาดต้นดอกไม้เอากระถางซ้อนกันขึ้นมามันก็ยังสวย เพราะว่ามันเชื่อมต่อกับขี้ดิน ได้ดูด ดินดูดขึ้นมา จ้า แค่นี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ เว้าให้เพื่อนๆฟังจ้า